สวัสดีท่านผู้ชมกันอีกหนึ่งครั้งฮะเราขอมาส่งงานกันกลางแจ้งก่อนที่เราจะเอาเข้าไปในห้องกันนะครับตอนนี้นะครับสำหรับรถ Mercedes-Benz นะฮะ C43 AMG ทุกคนเห็นพร้อมกันนะครับตอนนี้นะครับอยู่แดดจ้าๆสวยๆอย่างนี้เลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะท่านเจ้าของรถด้วยเดี๋ยวเราจะซูมเข้าไปตรงนี้นิดนึงนะเพื่อให้เห็นว่าความเงาเนี่ยจัดจ้านเพียงใดนะครับสำหรับคันนี้นะครับก็มาเคลือบแก้วอ้อมีลูกค้าไปด้วยครับสวัสดีครับ จะมีอีกคันหนึ่งวันนี้ลูกค้าก็มาล้างรถนะครับเดี๋ยวพาไปดูข้างหน้านะ นี่ ส่งงานพร้อมๆกันเลยดีกว่าวันนี้นอกจากงานเคลือบแก้วแล้วเราก็จะมีงาน ล้างรถ ที่ลูกค้าเข้ามาแบบไม่ได้นัดกันค่อนข้างเยอะต้องขออภัยณที่ด้วยถ้า บางทีมาแล้วรอแต่ที่ผมบอกนะครับถ้ามาจะล้างรถแนะนำ ทักไลน์แอดเข้ามาก่อนนะฮะ RPM Auto Detailing นะครับไลน์แอดตัวนี้นะครับโอเคมาต่อด้วยการส่งรถคันนี้ก่อนนะสำหรับคันนี้ผมจะส่ง ความสวยงามทั้งภายนอกอาคารและภายในอาคารพร้อมๆกันเลยอย่างที่ท่านเห็นตอนนี้นะครับสำหรับรถ Mercedes-Benz C43 คันนี้เวลาอยู่กลางแดดสีของเขาจะดูเป็นเทาเข้มนะครับแล้วก็เวลาที่บอกนะครับเข้าไปใกล้ปกติเราจะไม่เห็น metallic อย่างนี้ metallic ปีนี้เป็นสีปีใหม่นะครับเพราะว่า อย่างที่บอกนะครับเป็นปีเก่ามันจะออกตุ่นๆกว่านี้จะไม่ได้เงาอย่างนี้อันนี้เป็นปีใหม่แล้วมีความสวยงามมากแล้วก็ดูที่ล้อแม็กล้อแม็กก็จะเป็น19นะครับขอบอย่างนี้นะครับ ที่ครอบขึ้นมาอย่างเงี้ยเป็นตัวทำให้เขาเรียกว่าตัดลม ลดแรงเสียดทานในอากาศด้วยนะครับแล้วก็ตัวรถเนี่ยข้างหน้ามองอาจจะไม่รู้นะแต่ว่าเวลาเราจะรู้ว่าคันนี้ เป็น C43 ยังไงนะครับหนึ่งดูที่เบรกก่อนนะเห็นแล้วเบรกก็มีความ high performance สูงเลยนะครับสองนะฮะ นี่มาดูข้างหลังนะครับ เป็น C43 ตัวนี้ชัดเจนนะฮะแรงม้าที่385แรงม้านะครับความแรงนี่มหาศาลเลยทีเดียวกับเครื่องยนต์6สูบนะครับ แล้วก็ท่อออกมาอย่างนี้อยู่แล้วอันนี้รถเดิมๆนะลูกค้ายังไม่ได้แต่งอะไรมานะครับไม่ได้ไปซื้อเพจมาแปะไม่ได้ไปซื้อท่อมาใส่แล้วก็ไม่ได้ซื้อ diffuser มาใส่นะครับแล้วก็มาอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ออกมาเคลือบแก้วนะครับในสเต็ป Mega Ceramic Pro ภายนอกภายในกระจกห้องเครื่องห้องโดยสารล้อแม็กทำอะไรบ้างนะครับกลับไปดูคลิปย้อนหลังนิดนึงนะครับถ้าลูกค้าหลายๆคนจะถามว่าทำอะไรบ้างในช่วงการทำงานนะผมถ่ายให้ดูทุกระยะเลยทีเดียวนะสำหรับคันคันหนึ่งนะครับเคลือบแก้วนะครับใน step อย่างนี้นะครับผมกลับมาที่หน้าผมนิดนึงนะวันนี้เราไลฟ์สดกันประมาณ 2-3 ครั้งนะแล้วก็จะมีงานอีกตัวงานผมยังไม่ได้ไลฟ์นะจะเป็นในส่วนของรถที่ทำการเคลือบแก้วอยู่แล้วตอนนี้เดี๋ยวเราจะไลฟ์สดหลังจากที่เราส่งงานนี้เรียบร้อยนะครับพาไปดูกันข้างในห้องด้วยเดี๋ยวผมจะเปิดห้อง แอดมินเปิดห้องให้หน่อยนะครับ แอดมินเปิดให้หน่อยนะครับ เปิดห้องเคลือบแก้วเบอร์2ให้หน่อย สตูดิโอ2เปิด ให้หน่อยครับผม เดี๋ยวเราจะขับรถเข้าไปในห้องพร้อมๆกันนะครับหรือ แอดมินคนถือนะครับถือกล้องแล้วเราก็จะเห็นพร้อมๆกัน เดี๋ยวสักครู่นะผมขอขับรถแล้วคุณจะได้เห็นนะครับว่าเวลาขับรถเข้าไปในห้องเนี่ยมีความสวยงามอย่างใดนะครับแล้วก็เดี๋ยวคุณจะเห็นพร้อมๆกันกับผมนะอันนี้นะสักครู่นะ ผมพามาดูกันรอบๆนี่สวยจริงๆนะครับสวยงามจริงๆชอบจริงๆสำหรับรถคันนี้นะครับ Mercedes-Benz C43 AMG นะครับ เดี๋ยวให้มาถือกล้องนิดนึงนะครับ ดูรอบๆคันแล้วสวยงามมากให้ถือกล้องนิดนึงครับ ถือกล้องนิดนึงครับไปถือกล้องขับเข้าไปเลย ขออนุญาตนะครับขอขับรถเข้าไปในห้องนิดนึงนะครับก็คันนี้ทำภายในห้องโดยสารด้วยนะครับ ก็จะมีความสวยงามปุ่ม สตาร์ทเดี๋ยวลองดูนะครับรอบๆคันนะฮะเวลาเราขับเข้าไปมุมของแสงจะเปลี่ยนไปนะฮะจะมีความเงาในระดับที่ทุกคนเห็นพร้อมกันนะฮะไม่ต้องเห็นในห้องโดยสารและเห็นข้างนอกบ้างเดี๋ยวขับไปพร้อมๆกันครับ ในมุมมองนี้นะฮะตอนนี้ก็ทุกคนก็คงได้ยินอยู่สังเกตรอบๆคันขับเข้าไปครับ นะเวลามุมแสงเปลี่ยนนะฮะคนน่ะจะเห็นหมดเลยยกเว้นเจ้าของรถนี่เป็นอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่หลายๆคนจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไปแล้วมันไม่เห็นความต่างไม่ใช่ไม่เห็นความต่างนะแต่คนอื่นเขาเห็นนะว่ารถเรามีความเงางามขึ้นในระดับที่แตกต่างคันอื่นนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นรถสีเดียวกันก็ตามนะครับแต่ว่าเอ๊ะทำไมคันนี้มันเงากว่าคันอื่นเนาะอย่างเงี้ยนี่แหละคือเหตุผลนะครับที่อยากให้เห็นทุกท่านได้ดูและขนาดจากข้างนอกมาข้างในนะครับเราจะเห็นได้ชัดเจนนะฮะว่า เวลาเขาเล่นแสงเนี่ยรถอ่ะมันจะเงามากนะครับ รถมันจะเงามากมากมากเลยนะครับสักครู่นะผมขอขยับรถนิดนึงนะฮะ นี่ สวยงามนะครับ นี่ครับ เงาสะใจไหมครับเดี๋ยวนี่ครับเสร็จเรียบร้อย เข้ามาในห้องอย่างปลอดภัยนะครับนี้ต้องขอขอบคุณนะฮะ ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่ รับชมรับฟังนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับตอนนี้นะฮะเราอยู่ในห้องอีกห้องหนึ่งที่เอาไว้ส่งงานสำหรับรถที่เคลือบแก้วเสร็จแล้วนะครับมาในห้องนี้ก็จะมีความสวยงามในระดับที่แตกต่างจากข้างนอกสังเกตนะครับที่จอดรถมีความสำคัญนะครับว่าเราจะให้ความสำคัญกับรถขนาดไหนผมให้ความสำคัญกับการจอดรถมาก เพราะว่ารถลูกค้าทุกท่านนะครับ เป็นรถที่เขารักมาทำงานทั้งนั้นเพราะนั้นที่จอดรถที่ทำงานเวลาในขั้นตอนการนำผมจะชัดเจนทุกอย่างต้องขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้นะครับมาไลฟ์สดแล้วก็เห็นพร้อมๆกันนะครับเห็นหน้าผมด้วยนะครับต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมพาไปดูกันรอบๆคันนะฮะอย่างเช่นตรงนี้นะครับเห็นไหมทำไมถึงต้องมีแสงข้างๆนะครับเวลาแสงข้างๆเนี่ยมันทำให้เห็นถึงริ้วนะครับ ของตัวรถสังเกตนะมันจะเป็นแผ่นเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ถ้าตรงไหนมีรอยลักยิ้มขึ้นมาสักจุดหนึ่งเนี่ยมันก็จะเห็นขึ้นมาทันทีแต่นี่เป็นรถใหม่มันจะไม่เห็นส่วนใหญ่จะเจอกับรถมือสองไป รถเก่าจะมีลักยิ้มบ้างแต่ตรงนั้นเรามีวิธีการแก้ไขแต่ก่อนจะแก้ไขเราต้องมองให้เห็นก่อนนะครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราได้มองเห็นว่ามีลักยิ้มตรงไหนมีตรงไหนให้ต้องแก้ไขอีกนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับตอนนี้มิกกี้ เสกรถสวยนะครับกำลังจะเร็วๆนี้นะครับก็เป็นโปรเจกต์ที่เพิ่งได้รับประทานรับคำเขาเรียกว่าอะไรนะ รับโปรเจกต์มาพอดีเลยนะฮะมิกกี้ เสกรถสวยนะครับเร็วๆนี้ได้เจอกันแน่นอนไม่ว่ารถของท่านจะมาเป็นสภาพไหนมิกกี้สามารถเสกรถให้ท่านได้ทุกๆอย่างเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้นะฮะอย่างที่ผมแจ้งให้ทราบนะครับ พามาดูกันทั้งข้างนอกและข้างในห้องนะครับ วันนี้คงจะไม่ได้พูดอะไรเยอะแยะแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องพาไปดูกันอีกหนึ่งคันตอนนี้พอก่อน สำหรับคลิปนี้นะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านมากครับที่ให้ความไว้วางใจนะครับมาเคลือบแก้วกับทางเรานะมิกกี้ RPM Auto Detailing นะครับขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ